ผมยังไม่จบกับไอ้ตู้นี้ ตู้ dandadan จะมาเอาโมโมะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โอคารุน ถ้ามันซ้ำแต่จริงๆก็อย่าซ้ำเลย ขอร้องอย่าถุยเงินกูโอเคไม่สองเหรียญผมแอบเห็นอยู่เนี่ยมันมีโมโมะอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยนั่นๆตรงนั้นน่ะจอดไปเลย เชื่อกูโมโมะโมโมะกูจะไปหมุนตู้กันต่อ หัวเปล่าไอ้เหี้ยโอคารุนอีกแล้วไอ้เอ้ย อีกหนึ่ง ไอ้เหี้ยอะไรวะรอบนี้มาหนึ่งสองสามปุ๊บ ไอ้เหี้ยโอคารุนสองตัวว่าอีกหนึ่งหมุนได้ มันต้องไปว่ะมันมันพอไม่ได้อะดิเออต้องการันตีแล้ววะเฮงจิตเฮงจิตเฮงจิต หนึ่งสองสามปุ๊บ โอ้ กูจะร้องไห้แล้วได้อีกหนึ่งอันจะมาไหมตอนนี้คือมีโอคารุนสามแมวแมวขาวสองแมวดำหนึ่งและโมโมะที่ยังไม่มาอ้าวต่อดิวะ มันมาแล้วเปล่าโมโมะโอ้ยเฮ้ยแมวขาวแตก